โอเคแล้วครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้บอกเลยว่าไม่แกงนะครับไม่มีการแกงใดๆเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือของจริงแล้วนะครับที่แอดมินได้ประกาศออกมานะครับแต่ว่าเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อเนื่องนะครับผมจะไม่ขึ้นโฆษณานะทุกคนแต่ผมจะบอกว่าร้าน Robux ที่ทุกคนควรเติมนะครับและร้าน Robux ที่ดีที่สุดนั่นก็คือร้าน FDz Shop นั่นเองนะครับทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะสำหรับใครที่จะเติม Robux นะครับโอเคเรามาคุยกันต่อนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเป็นวันที่หนึ่งนะครับเวลาตีสี่นะก็มีแอดมินนะครับแอดมินเขาประกาศเข้ามานะครับก็ประกาศที่ตีสามครึ่งนะซึ่งผมก็เพิ่งมาเจอนะครับผมเขาเนี่ยนะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับเขาแค่ส่งลิงก์นี้มานะครับส่งลิงก์นี้มาให้เราเห็นนะครับแล้วก็เมื่อเราคลิกตามลิงก์ไปนะครับทุกคนอ่ะมันก็จะส่งเรามาที่หน้านี้นะครับทุกคนนี่เลยก็คือเป็น map แบบอะไรเอ่ยนะครับแล้วก็สามารถกดได้นะครับสามารถกดเข้า map ได้ก็คือเป็นสีเขียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดเข้า map ก่อนเลยละกันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับในลิงก์ที่เขาส่งมาให้นะและนี่ก็คือลิงก์ที่แอดมินส่งมาให้นะครับแล้วก็หัวหมุนกันเลยทีเดียวโอเค มาแล้วนะครับนี่เลยตอนนี้นะครับผมกดเข้ามาที่ลิงก์ที่แอดมินให้มานะครับทุกคนแล้วลิงก์นี้นะครับผมจะแปะไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันเนาะทุกคนจะได้ตามมาได้นะครับทุกคนอ่ะตอนนี้นะครับเราจะเห็นโอ้ เชี่ยบั๊กโอ้โอ้ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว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 โอเคกลับมาใหม่กลับมาใหม่นะครับตอนนี้เราก็จะมีแบบอ่ามีมีตรงมีตู้นะครับแต่ว่ามีตู้เปิดไข่นะครับแต่ว่าไม่มีไข่ขึ้นมานะครับแล้วก็มาสังเกตตรงนี้ฮะทุกคน นี่เลยครับตรงนี้คือชัดเจนมากฮะ ก็คือเหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับประตูนี้จะเปิดซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าประตูนี้คือประตูอะไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ที่สุดนั่นก็คือเวลาเปิดของแมป Anime Fighter Simulator นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเอาจริงเอาแบบไม่การันตีนะผมผมว่าน่าจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นเวลาที่ Anime Fighter จะเปิดนะครับจะกลับมาเปิดอีกครั้งนะทุกคน เอา โอเคกลับมาใหม่ <laughs> โอ้บั๊กไม่พักเลยว่ะอ่ะก็ตอนนี้นะครับมันเป็นวันศุกร์นะครับเวลาตีสี่นะถ้านับจากนี้ไปประมาณเจ็ดสิบชั่วโมงก็น่าจะเป็นวันจันทร์ปะคือถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะเป็นวันเสาร์ตีสี่นะครับสี่สิบแปดชั่วโมงก็จะเป็นวันอาทิตย์ตีสี่นะครับถ้าประมาณเจ็ดสิบชั่วโมงก็น่าจะตกน่าจะตกเที่ยงคืนของวันจันทร์นะครับประมาณนั้นปะนะโดยประมาณก็ประมาณนั้นครับเที่ยงคืนของวันจันทร์นะครับทุกคนซึ่งถ้ามันเปิดจริงๆก็ก็นั่นแหละครับลองเขาดาวรอดูนะครับถ้ามันไม่เปิดก็แอดมินแกงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูแมปก่อนแล้วกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งกระดานบอร์ดก็อยู่เหมือนเดิมนะครับตู้คราฟอยู่เหมือนเดิมตู้เปิดไข่ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับรวมถึงดันนะครับตอนนี้ ดันก็อยู่เหมือนเดิมนะครับอืมเขาน่าจะไม่ได้แก้แมปอะไรมากมายครับทุกคนเพราะว่าแบบเนี้ยน่าจะไม่เกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไร เนาะเนี่ยเข้าดันที่เดิมนะครับแล้วก็ ลง raid อะไรก็น่าจะที่เดิมนะครับนี่เลยนะครับทุกอย่างในด่านนาเมกด่านแรกนะครับก็คืออยู่ที่เดิมหมดเลยนะโอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับข่าวสารล่าสุดนะครับทุกคนแล้วก็ใครเนี่ยที่อยากจะเข้ามาชมตรงนี้นะครับพอให้หายคิดถึงนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ละกันเนาะโอเคสำหรับทุกคนนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปลงให้เลยแล้วกันนะทุกคนโอเคครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ Anime Fighter แบบรวดเร็วทันใจนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปละเจอกันเฮ้ยมี เอฟ ซี ด้วยวะ